สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยพระฌาน แม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ เรามาชมวิหารสมเด็จองค์ปฐมกันนะคะ คลิปนี้เราก็จะพาชมวิหารสมเด็จองค์ปฐมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้า อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าไปจากด้านหลัง วิหารของที่นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ นอกจากพระญี่ปุ่น นอกจากพระธาตุ แล้วก็จะมีวิหารค่ะ เป็นวิหารของสมเด็จองค์ปฐม เนี่ยค่ะ อันนี้เราเข้ามาทางด้านหลังนะคะ อันนี้ที่เราเห็นนี่จะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังวิหาร ก็จะตกแต่งเป็นศิลปะค่ะ สวยงามมากค่ะ ลวดลายฝาผนังจะสวยงามมากค่ะ จะเป็นสีทองตัดกับสีดำ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นสีแดง เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้าวิหารกันค่ะ ไปดูบรรยากาศด้านหน้าค่ะ อันนี้ข้างๆนะคะ ข้างวิหาร เราก็เก็บลวดลายฝาผนังเอามาฝากกันค่ะ สวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีที่นี่จะเห็นวิว 360 องศาเลยนะคะ ตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นตรงทิศนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหมอกด้วยค่ะ ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมาชมพระอาทิตย์ขึ้น มาดูทะเลหมอกกันที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งของที่ลำปางเลยค่ะ เป็นสถานที่แบบให้ชมให้ดูหมอก ให้ดูวิวกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็นตอนเย็นนะคะ เรามาถึงที่นี่ตอนเย็นแล้วค่ะ อันนี้เป็นช่วงตอนเย็นประมาณ4โมงเย็นนะคะ ประมาณ3โมงเย็น4โมงเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เราจะเห็นทิวทัศน์ เห็นบรรยากาศ รอบๆหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าวิหารก็คือจะเป็นทางขึ้น จะมีทางขึ้นสำหรับจากที่วัดด้านล่างค่ะ ก็คือว่าก็จะเดินขึ้นมาตามขั้นบันได ก็จะมีบันไดขึ้นมา ช่วงที่เขามีงานประจำปีอะค่ะ เขาก็จะเดินขึ้นกันมาทางนี้ มานมัสการ พระธาตุกันค่ะ แต่ที่เรามาวันนี้เรามาด้านหลังนะคะ เรามาทางรถยนต์ค่ะ ก็คือว่า รถยนต์ก็สามารถจะขึ้นมาจอด ที่วัดได้เลย แต่เรามาด้านหลัง แต่ถ้าเกิดด้านหน้าก็จะเป็นบันได ให้ได้เดินกันขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศรอบๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารกันนะคะ อันนี้เป็นหน้าวิหารค่ะ วิหารสมเด็จองค์ปฐม ตอนนี้เราอยู่หน้าวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันค่ะ ข้างในวิหารแล้วก็ไปดูบรรยากาศในวิหารกันนะคะ ตามกันไปค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศด้านในวิหารค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่ พวกข้างในอะค่ะ ผนังแล้วก็จะเป็นหลังคา จะมีลวดลายสวยงามมากค่ะ แล้วก็จะออกแบบผสมกลิ่นไอของล้านนาค่ะ คือจะได้บรรยากาศมากๆค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะ มีโอกาสแวะมาชมกันนะคะ แวะมาไหว้พระไหว้พระธาตุกันค่ะ แล้วก็ได้มาชมวิวด้วย มาชมวิวเมืองลำปางด้วยค่ะ มายืนชมวิวตรงนี้ได้ค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นทางขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มประตูทางขึ้น จากวัดข้างล่างที่เราถ้าใครจะเดินขึ้นมานะคะ เดินขึ้นทางบันได ตรงนี้ก็คือว่าเป็นทางขึ้นค่ะ เป็นประตูซุ้มทางขึ้น ช่วงงานประจำปี ก็คือจะมีการจัดนมัสการ ก็จะเดินขึ้นจากทางนี้กันนะคะ